มาด้วยการหายใจไม่เต็มอิ่มเนาะ หายใจไม่เต็มอิ่มเนาะเวลาหายใจเขาจะเจ็บตรงช่วงนี้เนื่องจาก เขาไปฟันต้นกล้วย แรงมากนานไปไหม
นานอยู่ครับ
คือพอฟันเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงเกิดอาการใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ฟันปุ๊บเรายอกเลยนะ
ไม่
แล้วฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมายถึงคืนนั้นหรือว่า
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายจะเจ็บตรงนี้ก่อน อยู่ๆมันเหมือนอาการมันเคล็ด แต่พอช่วงเย็นมันจะกลายเป็นว่ามันปวดตรงนี้เลยร้าวมาเลยทั้งซี่ทั้งแถบทั้งซ้าย
แล้ว
อาการก็คือมันจะนอนไม่ได้ อ่า
จากวิเคราะห์คือเส้นเขาอะมันตึงอยู่แล้วแล้วเขาไปใช้แรงเยอะขึ้นไปมันทำให้มันตึงมากขึ้นแต่เนี้ยเอาแขนวางธรรมดา นั่งตรงๆ เนี่ยถ้านั่งนะยังมองไม่เห็นความ ผิดปกตินะเมื่อกี้เขายืนอะตรงนี้จะโป่งมากเลย นะแต่ถ้านั่งเนี่ยยังรู้สึกว่ามันโอเคมันจะเสมอกันหน่อยเนี่ย แต่ตอนนี้คือเขานอนหงายก็ไม่ได้ นอนตะแคงด้านนี้ก็ไม่ได้แต่ด้านนี้ยังไม่รู้ เนาะวิธีการ ถ้าเราจะแก้อาการเขาเนี่ยแล้วเรานวดสุขภาพเนี่ยได้ไหมได้ แต่ ถ้าเขายังนอนไม่ได้เราไม่สามารถเขานอนหงายได้ ไม่ใช่จะมานั่งมัวแต่นวดขามันไม่ได้เนาะเราก็จะต้องเริ่มจากที่เขามีปัญหาก่อน เราอาจจะให้เขาตะแคงมาด้านนี้แล้วก็คลายกล้ามเนื้อด้านนี้ นะเดี๋ยวเราจะต่อแค่นี้ก่อนนะ ที่อาจารย์บอกพวกเธอว่าพยายามโกยนะ โกยบ่าให้ดีๆนะ เพราะในกรณีคนที่เขานั่ง อย่างเงี้ยถ้าเราไปนวดเขาท่าที่แบบว่า นั่งแล้วกดเงี้ยเขามันยิ่งย่อไปข้างหลังเนี่ย บ่าแข็งมาก อ่ะใครมาโกยบ่า โกยให้ตรงนี้นิ่มก่อน มา ไอ้นี่รีบรีบบอกปลาไป มา โกยนี้ ทำได้ไม่ชำนาญ ปลากดลงไป ค่อยๆโกยโอเคไหมได้ไหม รู้สึกอะไรไหม
เจ็บครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเจ็บแบบทรมานหรือเจ็บไม่ทรมาน
ใช่จะว่าไงนะเจ็บก็เจ็บนะครับ
เจ็บก็เจ็บ
เดี๋ยวเราปรับเราดีขึ้นไหม
แล้วพอปล่อยแล้วรู้สึกโล่งขึ้นไหมล่ะอ่ะ
ได้ครับพี่
อย่างนั้นแหละอ่ะ แล้วเธอสังเกตไหมว่ามันแข็ง
มีก้อน
เราก็ต้องโกยจนกระทั่งก้อนๆเขาอะเริ่มรู้สึกมันบางมันจาง เพราะฉะนั้นการทำตรงนี้เราจะรีบได้ไหม การทำงานตรงนี้เราต้องทำไปพิจารณาไปนะ เนี่ยทำแล้วก็โอ้โหจะรีบให้มันเสร็จๆมันไม่ใช่นะ โกยขึ้นมาจนถึงกระดูกคอเข้าที่เจ็บนะ อันนี้หยุดก่อน หยุดก่อน เนี่ยหลังเขาเนี่ยจะแข็งมากเลยเพราะนั้นเขานอนท่านี้ฮะเราก็กดสะบักเสร็จแล้วกดหลังหลังเนี่ยถ้าเราเอามือลองช้อนอย่างนี้นะ กดเข้าไปแล้วงัดขึ้นมาเนี่ยมันจะได้เจอลำขึ้นมาเลย เนี่ย มันจะเจอลำขึ้นมาเลย คนเนี้ยเขานอนคว่ำไม่ได้เพราะเขาเจ็บ หายใจก็เจ็บดังนั้นเราต้องอยู่ในท่าตะแคงที่เขานอนได้อันนี้คือเราจะค่อยๆคลายเขาไปก่อนชั่วคราว แล้วเนื่องจากว่าเขาอะ ไปหาหมอแผนปัจจุบันแล้วเราจึงยังไม่ทำอะไรเยอะเพราะว่าให้หมอแผนปัจจุบันวินิจฉัยก่อนว่ามันไม่เกี่ยวกับ ภายในของเขาที่อันตราย แล้วเราถึงจะทำการนวดเขาเนาะแต่วันเนี้ยเขาเจ็บมากหายใจเหมือนไม่เต็มอิ่ม เราก็เลยทำการนวดเพื่อคลายเพื่อให้เขาหายใจแล้วเจ็บน้อยลงหรือว่าหายใจได้ดีขึ้นแค่นั้นเอง โอเค